สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
โดยได้นำสินค้าและบริการนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ ไทยสู่สากล โดยที่ตัวดิฉันเองนะคะทำร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในจังหวัดเลยกว่าร้อยท่าน ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทางพี่ต่ายนะคะ ท่านรองสาธารณสุขจังหวัดเลย รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย ขอเสียงปรบมือให้สาธารณสุขจังหวัดเลยหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็เป็นคู่ค้าเป็นคู่คิด <laughs> มีส่วนร่วมในการดำเนินงานมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันแรกเลยขออนุญาตแนะนำในส่วนของณเลยโมเดลนะคะ ปัจจุบันนี้เราดำเนินการมาทั้งหมด สิบสอง ปี แล้วก็มีเป้าหมายในการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงพัฒนาคุณภาพชีวิตในท้องถิ่นนะคะ ด้วยการใช้เทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรม หลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนเข้ามารวมด้วยกันนะคะ ส่วนสำคัญของแนวคิดนี้นะคะ ก็คือระบบหมุนเวียนแบบบูรณาการ Wellness Community ซึ่งเชื่อมโยงทุกภาคส่วนนะคะ โดยมีเป้าหมายสร้างมูลค่า ลดการสูญเสีย และนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ใน
ก็ปกติธรรมดานะครับ
ข้าวคั่วก็หืมสีสวย
กับ กับข้าวคั่วนิดหนึ่งครับ
ข้างในมีเหมือนเห็ดหอมใช่ไหมฮะเห็ดหอมมี
ครับนี่เห็ดหอมหมูสับ
หอมหมูนะครับ หมูบด
ผักของจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
แซ่บแล้วถูกต้องเลย
ผมแบบช็อกเลย
ช้อนมาแล้วครับ ชิมใช่ไหมฮะอ่าชิมเลยครับตักใส่จานครับ โอ้ยท่านท่านรองครับอ่าแล้วก็ตามตามสูตรเราเนาะอ่า
ไหมเออ